ผมพิมพ์ใน Google Map ว่าดอยแม่โถ พี่รู้ป่ะมันพาผมมาที่ไหน แม่งพาผมมาบ้านปางไฮอ่ะ มันผิดแผนหมดเลยอ่ะพี่ <laughs> ขอตั้งหลักตรงนี้ก่อนโอ้ย มีรถมาเอาตัวเองลงก่อน ดันดัน ดันอยู่ ไม่ง่ายเลย เกาะร่องกลางไว้ มีอะไรก็ยันขวาไว้ก่อน แค่เริ่มก็ชิบหายแล้ว เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมปุ้ย samaklens นะครับและนี่คือฟินไปดินะฮะซึ่งแน่นอนว่าทริปนี้เนี่ยผมเดินทางต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ไปป่าบงเปียงบ้านระเบียงนาแล้วก็ทริปนี้เนี่ยจุดหมายของผมผมจะไปที่ ดอยแม่โถนะครับซึ่งยังอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาเปิดคลิปเนี่ยผมอยู่ที่ยามาฮ่าสแควร์สาขาจอมทอง เนื่องจากว่ารถผม Yamaha Finn เนี่ยตอนนี้มีปัญหาเรื่องแบต คือแบตเนี่ยมันไฟมันไม่เก็บแล้วอาการคือจะสตาร์ทยากแต่ว่าสตาร์ทเท้ายังติดอยู่นะแต่สตาร์ทมือเนี่ยไม่ค่อยติดแล้วแล้วก็มันขึ้นไฟโชว์ที่หน้าจอว่าเป็นรูปสีแดงพอดีก็เลยผ่านอำเภอจอมทองตรงนี้ก็เลยเข้ายามาฮ่าแล้วก็ เปลี่ยนแบตไปเลยตัดปัญหาไปเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยก็น่าจะเกือบสองปีพอดีได้เวลาที่ต้องเปลี่ยนแบตพอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีให้ตั้งโซ่ตั้งอะไรไปด้วยเลยให้พี่ช่างเขาดูให้นะครับ โอเคหลังจากนี้เดินทางจากตรงนี้เนี่ยน่าจะประมาณร้อยกว่าโลแต่ว่าไฮไลท์จะอยู่ที่ทางขึ้นดอยแม่โถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าซึ่งผม plan ไว้แล้วว่าถ้าสมมุติว่าทางมันเละมากขึ้นไม่ไหวเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะนอนโฮมสเตย์แถวนั้นแล้วค่อยนั่งรถขึ้นไปครับหรือว่าค่อยขี่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันโอเคเดินทางไปพร้อมๆกันครับกับ Yamaha Finn กับฟินไปดีครั้งนี้ครับดอยแม่โถครับผม ก็ตอนนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับแบตเตอรี่มีการอัพ จากเอ่อสิบสองแอมป์เป็น สิบสองจุดห้า นะก็ราคาห้าร้อยแปดสิบบาทนี่ผมจะให้ดู Yamaha Finn สีใหม่นะครับ นี่คือสีปีสองพันยี่สิบสามนะผมก็ยังชอบสีเทาอยู่นะสีเทาสติ๊กเกอร์ มันไม่เยอะเกินไปสวยดีสีเทา แล้วก็จริงๆสีนี้ก็สวยแต่ว่าสีนี้เป็นเทาเข้มนะครับถ้าเป็นสีแดงกับสีเขียวเนี่ยเป็นสีด้านๆนะครับเดินทางกันต่อจากตรงนี้ไปดอยแม่โถหนึ่งร้อยสามสิบแปดโลครับ โหวันนี้ถึงก็น่าจะมีสี่โมงเหมือนเดิมอะผมดูแล้วนี่ครับเปลี่ยนแบตปุ๊บสตาร์ทติดง่ายเลย แล้วก็เมื่อกี้มีให้พี่เขาดูช่วยดูเรื่องโซ่ให้ด้วยครับมีแบบตั้งโซ่ให้หน่อย พี่มีเรื่องปรึกษา คือผมอ่ะจะไปดอยแม่โถใช่ไหม ผมออกจากป่าบงเปียงอ่ะ ผมพิมพ์ใน Google Map ว่าดอยแม่โถ พี่รู้ป่ะ มันพาผมมาที่ไหน แม่งพาผมมาบ้านปางไฮอ่ะ ปางไฮดอยสะเก็ดอะไรสักอย่างอ่ะ โอ้โห มัน มันผิดแผนหมดเลยอ่ะพี่ <laughs> จริงๆอ่ะไอ้ Google Map อ่ะมันต้องพิมพ์ว่าดอยแม่โถสวรรณาอะไรสักอย่างใช่ไหม เออ ถ้าพิมพ์ดอยแม่โถเฉยๆ มันจะพาไปดอยแม่โถเชียงรายอะไรก็ไม่รู้ คือสุดสุดท้ายคือหลง คือเราไปพิมพ์คำว่าดอยแม่โถใน Google Map เนี่ย ถ้าพิมพ์แค่ว่าดอยแม่โถอ่ะ มันจะเป็นดอยแม่โถเชียงรายอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งมันไม่ใช่ที่เราจะไปนะครับ แล้วเราก็หลงไปกับเส้นนั้นไปจนถึงบ้านปางไฮ โอ้โห ไกลมาก แล้วก็ ตอนนี้ถ้าเราจะกลับไปดอยแม่โถที่เป็นทุ่งสวรรณาอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็เกือบเกือบสองร้อยโลเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสี่โมงจะครึ่งแล้ว ถ้าเราฝืนไปแน่นอนว่าน่าจะถึงดึก แล้วก็ที่พักก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแผนไว้ว่าว่าจะขึ้นไปกางเต็นท์ แต่ว่าถ้าไปถึงดึกเนี่ยโอ้โหลำบากแน่นอน ไม่รู้ว่าจะเป็นไงด้วย ก็เลยทริปนี้คิดว่าน่าจะกลับเชียงใหม่ครับ แล้วก็นอนตัวเมือง ซึ่งพรุ่งนี้ผมมีแผนว่าต้องกลับกรุงเทพ เพราะว่าซื้อตั๋วรถทัวร์ไว้ แล้วก็จะเอายามาฮ่าฟินเนี่ยขึ้นรถไฟกลับนะครับ โอเค เท่ากับว่าทริปนี้ล่มแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เรา ดู จี พี เอส แล้วก็ไม่ดูให้ละเอียด ไม่ดูว่ามันเป็นการปักหมุดผิดนะครับ อันนี้โทษใครไม่ได้เลย ต้องโทษตัวเองเต็มๆนะครับ แต่ก็คิดว่า จะมาแก้ตัวอาทิตย์หน้าครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันยังมีวันหยุดยาวสามวัน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ทริปนี้ถือว่าล่มแล้ว เรียก fail ครับ fail เรียบร้อยเลย ก็สรุปผมเอารถมาฝากนะครับ ฝากไว้เจ็ดวันเดี๋ยววันเสาร์ค่อยกลับมา ก็มาฝากที่นี่ครับ ฝากตรง สถานีขนส่งอาเขตสองนะครับ ค่าฝากวันละสิบบาท เพราะว่าคิดดูแล้วว่าถ้าผมขน motorcycle กลับไปเนี่ยก็ต้องขี่มาอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากไว้ที่นี่เลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมนั่งรถทัวร์กลับ อีกเจ็ดวันมาแก้ตัวกันใหม่ครับ กับดอยแม่โถจังหวัดเชียงใหม่ครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านไปเจ็ดวัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีขนส่งอาเขต จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เวลาหกโมงเช้า ผมนั่งรถทัวร์มาลง ก็คือนั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ที่กรุงเทพ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังเดินไปเอา Yamaha Finn ครับ ที่ฝากไว้ มันอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ ดอยแม่โถรอบนี้ต้องแก้ตัวครับผม ยังข้องใจฮะ เลยต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ ฝากไว้เจ็ดวันก็เจ็ดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวรับรถแล้วไปกันต่อครับผม ก็จาก จี พี เอส นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลนะครับสามชั่วโมงตีไปกลมๆ แล้วก็ผมปักหมุดไปที่พิมพ์ว่าเอ่อดอยแม่โถทุ่งสวรรณาสามหกศูนย์อ่ะ มันอยู่อำเภอฮอดนะครับ งานนี้เราไม่พลาดแล้ว ถ้าพลาดอีกก็โหเลิกคุยครับ โอ้ตอนนี้ข้างหน้านี่ฟ้าครึ้มมากครับ โอกาสเจอฝนนี่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่ก็วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ ตั้งแต่ตัวเมืองออกมานี่ก็ อากาศเย็นเลย จากจุดนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหนึ่งศูนย์แปดนะครับ เห็นมันเขียนว่าไปทางแม่ฮ่องสอนด้วยนะ ผมไม่แน่ใจ แต่ดูจาก จี พี เอส เหมือนดอยแม่โถมันจะอยู่ใกล้ๆ รอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ภูเขาด้านหน้านี่มีวัดที่เป็นพระนอนอยู่บนภูเขาด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะ แต่สวยมากเลย องค์ใหญ่ด้วยนะครับ สีทองเลยครับ แล้วก็มีหลายองค์ด้วยนะ อยู่ด้านบน โอ้แล้วด้านหลังนี่เป็นภูเขาแบบเป็นเมฆหมอกด้วยนะ นี่ครับ เราไปทางอำเภอฮอดอีก ยี่สิบหก โล เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับ ไปหนึ่งศูนย์แปด ป้ายเขียนว่าไปแม่ฮ่องสอน คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ที่ว่า มันจะอยู่ เขตที่ติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ดอยแม่โถ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ในตัวเมืองฮอดเลยเนี่ยที่ว่าการอำเภอฮอดนะครับ จี พี เอส บอกอีก เจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ จุดที่ผมปักไปเนี่ยก็จะเป็นจุด ยังไม่ใช่จุดแบบจุดชมวิวนะคะ มันจะเป็นจุดด้านล่างอะไรเงี้ยครับ ที่มีที่พักมีโฮมสเตย์อะไรพวกเนี้ย เพราะจุดชมวิวมันจะต้องขี่แบบ ขี่ลุยขี่ทางชันขึ้นมาอีก จากจุดนี้อีกประมาณ แปดสิบ โลนะครับ ผมจอดแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็กินกาแฟ ตรงนี้จะชื่อว่า ช่องแคบเขาขาด ผาจูบกัน มันจะมีเป็นจุดท่องเที่ยวครับ เป็นเหมือนรูปแบบหน้าผาจูบกันอะไรเงี้ย แล้วด้านล่างมันเป็นเหมือนแม่น้ำ พอขี่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ อาจจะด้วยวันนี้เมฆเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีพระอาทิตย์ แต่บรรยากาศสองข้างทางสวยดีนะครับ เป็นถนนโล่งๆ แล้วก็ ซ้ายขวานี่เต็มไปด้วยต้นไม้
Moon is black, stars are raining down. Thunderclaps, I can hear the sound over the coastline. Caught in your riptide, pull me out to the deep end.
Carry me home.
พอระหว่างทางนะครับ เจอเป็นเหมือนสวนสน เป็นป่าสนนะครับ เลยจอดแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับ สวยดีครับตรงนี้บรรยากาศเงียบๆก็มีบางคนเขาก็มาจอดนั่งเล่นกันตรงนี้นะ จุดนี้จะชื่อว่าป่าในเมืองสถานีวนวัฒน์วิจัยบ่อแก้วนะครับ เหมาะแก่การมาชิลๆมานั่งถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย เส้นนี้มันไปแม่เสลียงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีป้ายว่าไปอมก๋อยนะครับ ไม่เคยมาเลยเส้นนี้ เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปอมก๋อยตรงไปแม่เสลียง แม่ฮ่องสอน แต่ จี พี เอส บอกให้เราตรงไปนะครับ พี่สวัสดีครับ พอดีผมอยากจะเปลี่ยนสเตอร์หน้าครับ ผมเอาสเตอร์มา เออนี่นะครับ ทริปนี้ผมเอาสเตอร์หน้า สิบสาม ฟันมาด้วย เพราะว่าสเตอร์ปกติของผมเนี่ย Yamaha Finn มันจะเป็น สิบสี่ สี่สิบ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่ สิบสาม ฟันดู แล้วก็เดี๋ยวลองขับขึ้นเขาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้พี่ช่างเขาช่วยเปลี่ยน โอเค เราเปลี่ยนสเตอร์เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ สเตอร์หน้า พี่ช่างเขาก็สับเปลี่ยนให้แล้วก็ตั้งโซ่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะต้องเตรียมเครื่องมือแล้วฝึกลองเปลี่ยนเองดูนะ เผื่อไปขึ้นดอย ขอบคุณนะครับ โอ้ตอนแรกพี่ช่างก็จะไม่คิดตังค์ด้วยนะ <laughs> ใจดีมาก แต่ผมให้เป็นค่าน้ำใจไปแล้วครับ เป็นค่าแรงไป อีก ยี่สิบเก้า โลครับ นี่ร้านช่างเขาอยู่ตรงนี้เลยนะ เผื่อใครผ่านมาลองแวะมานะครับ เส้น หนึ่งศูนย์แปด เดี๋ยวรู้เรื่องฮะ สเตอร์หน้า สิบสาม กับการขึ้นดอย ต้องเลี้ยวขวานะครับ มีป้ายว่าแม่โถแคมปิ้ง ผมจองโฮมสเตย์ไว้ชื่อว่าป้าซิงโฮมสเตย์ ก็หลังจากที่เปลี่ยนสเตอร์ สิบสาม นะครับ สเตอร์หน้า สิบสาม เนี่ย สิ่งที่รู้สึกได้คือเกียร์สี่ เกียร์สี่ในการขึ้นเนินทำได้ดีขึ้นนะครับ ปกติขึ้นเนินยาวๆ ถ้าเป็นแบบเนินชันหน่อยเนี่ย เกียร์สี่มันจะห้อย แล้วผมจะต้องลงมาเกียร์สามเพื่อจะช่วยดันขึ้นไป แต่ว่าเนี่ย ผมไหลขึ้นเนินด้วยเกียร์สี่ได้นะ คือมันอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดแบบว่าพุ่งหรือว่าแรงขึ้นอะไรชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่ามันทำให้ผมใช้เกียร์สี่เนี่ยไหลขึ้นเนินได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นเนินลักษณะนี้เกียร์สี่เนี่ยของ Yamaha Finn เนี่ยมันจะห้อยแล้ว แล้วยังไงผมต้องเชนลงเกียร์สาม แต่ว่าเนี่ยดูครับ ผมบิดแช่เกียร์สี่ขึ้นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็โอเคนะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองวัดกันตอนขึ้นดอยแม่โถอีกทีนึงอันนั้นนะของจริงเลยทางชันมากๆ แต่ว่าจากที่ลองเปลี่ยนมาและขี่มาเนี่ย แค่นี้ก็รู้สึกโอเคขึ้นแล้วนะครับ โหฝั่งขวานี่เป็นภูเขาแบบทุ่งหญ้าสีเขียวเลยนะครับ วันนี้นี่เมฆครึ้มทั้งวันเลยฮะ แต่ก็ดีหน่อยว่าฝนไม่ตก เออมาโซนนี้เนี่ย เจอนาขั้นบันไดบ้าง แต่ไม่เยอะเหมือนฝั่งที่ไปป่าบงเปียงนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นนาขั้นบันไดเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเหมือนเขาแบบเขาเรียกเขาหัวโล้นป่ะ แต่ว่ามันปกคลุมไปด้วยแบบหญ้าเขียวๆอะครับ เนี่ยด้านหลังตรงนู้นไกลๆก็เหมือนกันนะครับ เราถึงแล้วครับ น่าจะตรงนี้ครับป้าซิงโฮมสเตย์นี่ ก็จะเป็นจุดรับนักท่องเที่ยวด้วย ดอยสามหกศูนย์องศาบ้านแม่โถ อ่ะ เดี๋ยวลงไปคุยกันครับ ก็หลังจากที่เข้าไปเก็บของที่พักนะครับ ที่ป้าซิงโฮมสเตย์เสร็จก็มีแอบงีบไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจขี่รถวนเล่นดูนะครับ แถวแถวหมู่บ้านแถวนี้นะครับ ขี่ลงมาเนี่ยวันนี้อากาศเย็นมากนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่รู้สึกว่ามันเงียบสงบมากนะครับ เส้นที่ผมวิ่งลงมาเนี่ยก็คือวิ่งตรงเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นภูเขาแล้วก็เป็นสีเขียวๆโล่งๆไปเลยนะครับ ที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบนะ แล้วก็ดูไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็วันที่ผมมาเนี่ยคนน้อยด้วย ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโฮมสเตย์ที่ผมพักป้าซิงเนี่ยก็มีแค่ผมห้องเดียวแล้วเหมือนเหมาหลังนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ผมตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะขึ้นไปดอยแม่โถที่เป็นวิวทุ่งหญ้าสวาน่าเนี่ยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขึ้นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ค่อนข้างเย็นแล้ว แล้วก็มีฝนตกมาด้วยเมื่อเช้า แล้วก็ไม่ไม่แน่ใจว่าทางมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปวัดใจกันพรุ่งนี้ว่าทางขึ้นดอยแม่โถที่เป็นทุ่งหญ้าสวาน่าจะเป็นยังไงครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวขี่รถเล่นแถวนี้ แล้วก็เก็บบรรยากาศยามเย็นบริเวณแถวหมู่บ้านนะครับ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอำเภออะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ทางที่ขี่มาเนี่ยมันก็จะผ่านจุดที่บอกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติแม่โถนั่นเองนะครับ อยู่แถวๆนี้ครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าอีกทีนึงครับกับการขี่ขึ้นไปชมวิวดอยแม่โถที่เป็นทุ่งหญ้าสวาน่าครับ
And I know you'll carry me home. And I know you'll carry me. And I know you'll carry me home. And I know you'll carry me. Sun is red, arrows through the skyline.
ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณจะแปดโมงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไอจุดชมวิวดอยแม่โถสามหกศูนย์นะครับ ซึ่งเท่าที่สอบถามมาเนี่ย เหมือนจะใช้เวลาไม่นานนะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าทางมันจะโหดหรือเปล่า แต่ดูแล้วอาจจะไม่เละมาก เพราะว่าฝนไม่ได้ตกหนักอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปกันดู เมื่อคืนโหนอนหลับสบายมากเลย อากาศเย็นครับ อากาศดีมากที่นี่ จุดแรกเราเจอตรงนี้แยกซ้ายนะครับ เราออกซ้ายไปก่อน สำนักสงฆ์ดอยแม่โถ โรงเรียนแม่โถวิทยาคม ที่แปดโมงแล้วอากาศยังเย็นอยู่เลยนะครับ ขึ้นมาเจอแยกแรกก็ลังเลแล้วครับ คิดว่าน่าจะไปทางซ้าย น้องครับ ไปดอยดอยแม่โถอ่ะ
ไปทางไหน อย่าครับ
ทุ่งหญ้า ทางนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วก็ มีทางเลี้ยวที่
อ๋อผ่านหมู่บ้านทีหนึ่งใช่ไหม โอเค ขอบคุณครับ โอ้ย
จะอธิบายยังไง
โชคดีครับ เจอน้องบอกทาง ไปทางนี้แหละ แล้วก็เจอโครงการหลวงเลี้ยวซ้ายขึ้นไป เท่าที่จับใจความได้นะครับ อ๋อ ตรงนี้เราผ่านโรงเรียนก่อนนะครับ โรงเรียนแม่โถวิทยาคม ระหว่างทางก็จะเป็นหมู่บ้านนะฮะ feel แบบนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนไปโกเซโลนะครับ โกเซโลเราก็จะผ่านเป็นลักษณะเป็นบ้านหมู่บ้านคนแบบเนี้ย ระหว่างทาง สวัสดีครับ ไปไอ้ตรงทุ่งทุ่งหญ้าครับ เดี๋ยวซ้ายสามแยกโอเค ขอบคุณครับ เมื่อกี้น้องใส่หมวกลาลิสาด้วยนะ <laughs> นั่นไงหมวกฮูดอะจุดเริ่มต้นของความบันเทิง ไปครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปโอ้ยทางแบบนี้เราจะเจอเรื่อยๆตามต่างจังหวัดฮะ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ขอตั้งหลักตรงนี้ก่อนโอ้ย มีรถมา เอาตัวเองลงก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลบทางไหนดีวะ พ้นวะโอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราตัวเองดันตูดดิ เดี๋ยวหลบขึ้นมาทางนู้นกันดันดัน ดันอยู่ ฟรีเหรอ โอ้ย ไม่ง่ายเลย เฮ้ย เกาะร่องกลางไว้ มีอะไรก็ยันขวาไว้ก่อน แค่เริ่มก็จิบหายแล้ว เฮ้ย ไปต่อครับ สรุปคนซ้อนขอลงเดินไปตรงนู้นแล้ว เพื่อความปลอดภัย โอ้โห ไม่ง่ายเลย เราไปล่องขวาดีกว่า คำนวณแล้ว คือพยายามจะไปล่องที่แบบว่า เราสามารถเอาเท้ายันได้ครับ เผื่อแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย อ่า ถ้าอย่างเงี้ยพอโอเค ไม่แน่ใจว่าอีกไกลไหมนะครับ แต่ว่า มันมีเขียนว่าสามไอ้ทุ่งสามหกศูนย์อ่ะ มันสามโล แต่เราจะไปทุ่งหญ้าที่เป็นทุ่งหญ้าสวานาก่อน อ่ะเราเปลี่ยนเป็นร่องนี้ด้วย ไม่ได้ ติดแล้ววะ โอเค เฮ้ย บรรยากาศเริ่มดี เฮ้ย โอเค ขึ้นมาตรงนี้ร่องไม่ลึกมากนะครับ โอ้ตรงนี้ก็วิวสวย แต่ตอนนี้ โฟกัสถนนก่อนเดียว โอเค จอดทำใจแป๊บนึง ตรงนี้น่าจะยากว่ะ ลงก่อนไหมเออ มาเจอตรงนี้นะครับ กลายเป็นถนนดิน โอ้ย รอด โอ้ย ยังไม่จบนะฮะ โอ้โห อันนี้ อันนี้น่าจะได้เรื่องเลยอะ รถกระบะนี่ถ้าขับก็ต้องตรงร่องเป๊ะๆนะ เวลาสอบใบขับขี่มันจะมีด่านลักษณะนี้นะครับ มันได้ใช้ตอนนี้แหละ ไป ไปเรื่อยๆ ก็ไปเรื่อยๆ มองไปข้างหน้า อันนี้ใส่สเตอร์หน้าสิบสามมาก็พอโอเคอยู่ครับ ผมว่ามันก็ดึงดีขึ้นนะ โอ้ โอ้โห แต่ก็บรรยากาศ ใช้ได้เลย สวยดีครับ จุดที่เราจะไปที่เป็นทุ่งหญ้าสวาน่าผมเห็นแล้ว มันจะมีต้นไม้ ตรงนี้เหมือนเป็นไร่กระหล่ำนะครับ ที่ผมเดินอยู่เนี่ย ฝั่งนู้นด้วยไร่กระหล่ำ น่าจะเหลือการข้ามเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ จุดนี้เป็นทางดินแล้วก็เป็นทางลงด้วย ไม่อยากคิดว่า ถ้าฝนตกหนักเนี่ย โอ้โห ผมว่าเลิกคุย เอามีคนมา มีคนมาเดินด้วย เอ้า นี่เออ ถึงเร็วกว่าที่คิด ครับ โอ้สุดยอดเลยเขาวิ่งเทรลอ่ะ เฮ้ยเขามีกระโจมอยู่ข้างบนด้วย โอ้สวยจริง ดูดิ เออมันยากแค่ช่วงตรงนั้นแหละ ทางขึ้นน่ะ เพราะมันเป็นทางปูนแล้วร่องมันลึกส่วนตรงนี้มันก็พอไปได้เรื่อยๆโอ้แต่บรรยากาศคุ้มอยู่ แต่ข้างหน้าโคตรชันอ่ะ <laughs> ดูดิ อ๋อมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปได้ เอาละครับตรงนี้คือจุดวัดใจอีกหนึ่งจุด เพราะมันชันมาก ไหวปะวะเนี่ย
ต่อ
ไป น่าจะไปได้นะ เออเปลี่ยนร่องมาเปลี่ยนร่องมา เว้ยไปเว้ยสเตอร์สิบสาม กับเกียร์หนึ่ง เฮ้ยไปได้ว่ะสบาย โอ้โหโคตรสวยอะ ยิงเกียร์สองยังได้เลยเนี่ย เออเกียร์สองไปสบายกว่าด้วย ข้างบนมีคนมากางเต็นท์นะ จริงๆอะผมก็มีแผนว่าจะมากางเต็นท์นะตอนแรกอะ แต่ก็นอนโฮมสเตย์ก็ดีนะครับ โอ้โหเนี่ยไต่เกียร์สองเกียร์สองไม่พอละอ่ะเกียร์หนึ่ง เอโดเกียร์หนึ่งโคตรดึง โอ้โห โหมีคนมากางเต็นท์เยอะอยู่อ่ะ นี่ต้นไม้ที่ เห็นกันบ่อยๆนะ โอ้ยแจ่ม ก็ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับจุดนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า ทุ่งหญ้าสวนายังไม่ใช่ดอยสามหกศูนย์นะซึ่งคิดว่าดอยสามหกศูนย์เนี่ยมันน่าจะขึ้นไปอีกด้านบนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้รถเจ้าหน้าที่ขึ้นไปหรือว่ารถชาวบ้านขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ด้านบนตอนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเวลาประมาณจะเก้าโมงแล้ว เอ่อหมอกลงแน่นเลยนะครับตอนแรกยังเห็นแบบแสงแดดพระอาทิตย์บ้างแต่ว่าตอนนี้หมอกลงจัดเลยด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขามีห้องน้ำด้วยนะเนี่ยผมให้ดู ตรงนี้มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับใครที่จะมากางเต็นท์ก็คือกางเต็นท์จุดด้านบนเนี่ยแล้วก็มีห้องน้ำ บริการให้ด้วยนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ครับโอ้โห หมอกแน่นๆเลย มีคนมากางเต็นท์อยู่ประมาณ สองสาม จุดนะครับ แล้วก็มีบางคนที่เขานั่งรถชาวบ้านขึ้นมาชมวิวแล้วก็ลงไปจริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะว่า ถ้าขี่ขึ้นมาเองเนี่ยอย่างที่เห็นครับทางช่วงแรกมันค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า ล้มไปมันอาจจะบาดเจ็บได้แต่ว่าผมผมมันรถเล็กไง มันอย่าง Yamaha Finn เนี่ยมันค่อยๆมาได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอให้ หมอกมันจางลงกว่านี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะ เก็บบรรยากาศด้านบนสำหรับทุ่งหญ้าสะวันนาดอยแม่โถครับผม ก็หลังจากที่ลงมาจากดอยแม่โถทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ เราก็ลงมาที่ ป้าซิงโฮมสเตย์เสร็จแล้วก็เก็บของนะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่ย้อนกลับมานะครับกับเส้น หนึ่งศูนย์แปด นั่นเองนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสวนสนที่เมื่อวานก่อนไปเนี่ยก็จะได้แวะถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ถือว่าชิลมากเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็มาเส้นนี้ก็จะจอดแวะถ่ายรูปกันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ครับฟินไปดิดอยแม่โถต้องบอกว่า คดีพลิกตั้งแต่เริ่มเดินทางนะครับ ก็อย่างที่ดูมาก็คือเราไปหลงไปหลงไปบ้านปางไฮนะครับที่ดอยสะเก็ดแล้วก็เลยผ่านมาอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อจะมาที่บ้านแม่โถนั่นเองนะครับ แต่ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยก็บรรยากาศดีนะสวยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ชอบความหนาวเหน็บเนี่ยแนะนำว่าขึ้นไปนอนเต็นท์ด้านบนได้เลยนะครับจริงๆเขาจะมีเบอร์โทรขึ้นไปเนี่ยก็จะมี การติดต่อคนพื้นที่นะครับแล้วเขาก็จะมาเก็บค่าพื้นที่นั่นเองนะครับ ส่วนผมเนี่ยนอนที่โฮมสเตย์ก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วก็เราขี่รถขึ้นไปตอนเช้านั่นเองนะครับโดยรวมถือว่ามันขึ้นไม่ยากนะดอยแม่โถเนี่ยมันจะเหนื่อยแค่ช่วงแรกที่เป็นช่วงทางอกแตกที่เป็นปูนเล็กๆครับก็ถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้ที่เหลือก็ไม่ไกลมากแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟินไปดิทริปนี้ดอยแม่โถครับตอนนี้ภารกิจลุล่วงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่หลงไปนะครับ ครั้งหน้าจะเดินทางไปไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับฟินไปดิยังไงพบกันแน่นอนครับทริปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม